เที่ยวเกาะกูด สาม วัน สอง คืน กับทัวร์ในราคา สองพัน บาท ที่ได้ทั้งที่พัก ทริปดำน้ำตกหมึก พร้อมซาซิมิสดๆจากทะเล อันนี้หอยอะไรนะ
หอยมาละ
เดี๋ยวเขาไปตรงนู้นนะ
หอยไปละ
และเติมลมก่อนออกเดินทางนะคะ ห้าชั่วโมงทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาที่เกาะกูดนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือเกาะกูดปรินเซสนะคะ เราจองมากับ ลุงไก่เกาะกูดออนทัวร์นะคะ แล้วเขาก็มีตั๋วเรือให้ เดี๋ยวเราไปไปเอาตั๋วเรือ เออ เราจองมาแล้วอะแต่ว่าไม่รู้โดนหลอกหรือเปล่าไป
ให้ทายว่าเราจะโดนหลอกไหม อุ๊ย ใช่ค่ะ
อ่าโอเคไปวันนี้กลับวันที่สิบสอง
ทุกคนเราไม่โดนหลอก ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมารถจอดฝั่งนู้นนะลูก
ได้ตั๋วเรือมาแล้วนะคะ ไปกับกลับ นี่แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาฝากรถตรงนี้ วันละห้าสิบบาท อันนี้เรามาถึงไวนะเรือมันออกเที่ยงครึ่งเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวนะคะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนเพราะว่า อีกนานเลย ตอนนี้เพิ่งสิบโมงสามสิบเจ็ดขึ้นขึ้นเรือเที่ยงครึ่งมั้งทุกคน อันนี้นะคะทุกคนเราไปกินข้าวเสร็จแล้วแล้วเราก็เอาของมาลงนะคะ ต้องมาลงตรงที่เรามารับตั๋ว นะคะ ตรงนี้ก็คือเอาของลงแล้วก็มานั่งรอเรือตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะมีรถพาเราไปส่งตรงนู้น ทีนี้เราจะต้องเอารถไปจอดอีกฝั่งหนึ่งข้ามฝั่งไป นี่ทุกคน จริงๆแล้วที่จอดรถคือ โอ๊ยแดดร้อนมาก ที่จอดรถอันนั้นใช่ไหมที่เราไปเอาของลงแล้วเราก็ข้ามมาจอดฝั่งนี้ เขาเป็นร่มให้เลยนะอย่างนี้ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปรอขึ้นเรือ นะคะ เที่ยงครึ่งอีกหนึ่งชั่วโมง ทุกคนเราอยู่บนเรือแล้วนะ แต่เหมือนจะต้องเมาเรือแน่ๆ มันเป็นเรือแบบเป็นแอร์ เนี่ย item ที่ทุกคนต้องพกมา คือ แบบจิ๋วนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันฝั่งโน้นนะคะ เขามารอรับเราไปที่พักแล้ว ที่พักเราน่าจะอยู่ใกล้ๆนี้แหละ ที่พัก ทุกคนเราถึงที่พักแล้วนะคะ อันนี้เอ้ยอันนี้เป็นห้องสามคนนะคะ ก็จะมีเตียง
เตียงใหญ่แล้วก็เตียง
ประมาณนี้
เดี่ยว
คือเขาเปิดแอร์ไว้ให้เราเลยนะ เข้ามาก็คือไม่ฉ่ำหรอกแต่ก็เย็น นี่ห้องน้ำ ทุกคนคะเราอยู่ที่พักแล้วนะคะ ที่พักที่เรามาพักนะคะ ชื่อว่ากัปตันเนาะโฮมสเตย์นะคะ เราจองมาเป็นแบบแพ็กเกจสามวันสองคืน เราจองมากับอันนี้ นี่มองเห็นไหม เขาจะมีที่พักให้เลือกหลายแบบ มันจะเป็นแบบนี้ นี่นี่นี่ ก็จะเป็น rate ราคา แล้วแต่ที่พักนะคะ ของเราเลือกที่ถูกที่สุดนะคะเราเน้นถูก ที่พักที่เรามานะคะ สองพัน บาท สามวันสองคืนนะคะ ใน สองพัน บาทอะคือรวมค่าเรือไปแล้วก็กลับ แล้วก็ค่าที่พัก สามวันสองคืน แล้วก็รวมกับทริปดำน้ำตกหมึกนะคะ ซึ่งทริปดำน้ำตกหมึกเราจะไปวันพรุ่งนี้นะคะ เขาจะมีให้เลือกสองรอบ เราอะได้ไปรอบบ่ายสอง เพราะว่าเราจองช้านะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง อันนี้เราก็ตามรีวิวมาจากใน TikTok เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็ <laughs> ที่พักถ้าเราจะได้ได้เขาเรียกว่าอะไร เป็นแพ็กเกจ สองพัน อะ จะต้องมา อย่างน้อยสามคนนะคะ ถ้ามาแค่สองคนอะมันจะต้องเพิ่มอีกคนละเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ทุกคนทุกคนลองไปดูในเพจได้นะคะ แต่มันก็ไม่ได้แพงนะคะ ทุกคนเราไปเปลี่ยนชุดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ไปหาด ไปหาดไหน
ไม่รู้ไม่มีหาอะไรบ้าง
ไปเช่ามอไซค์ก่อน ตอนนี้เรายังไม่ได้เช่ามอไซค์เลยนะคะ ทุกคนเราเปลี่ยนชุดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช่ามอไซค์แล้วก็ขับรถไปหาดไปถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเจอหาดไหนสวยๆเดี๋ยวจะบอกนะ ที่พักเรามันเป็นเหมือนชุมชนของเขานะ นี่ ได้มอไซค์นะคะ สามคนหนึ่งคัน สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไป ก่อนจะออกเดินทาง
เติมน้ำมันก่อนนะคะ สี่สิบบาท เมื่อกี้ทำกล่องร่วงค่ะ
มาประเดิมที่หาดแรก จริงๆเราจะไปหาดของเจ้า แต่ว่ามันมาผิดทางก็เลยลองขับมานะคะ น้ำคือใสมาก โอ้โห ทุกคนตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วค่ะเรามาแวะกินข้าว เราขับมาจากที่พักไกลมาก เพราะว่าแถวที่พักไม่ค่อยมีอะไรกินนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งชิลกันนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ ไปค่ะ
อีกกี่กิโลอ่ะ
ยี่สิบ
อีกกี่กิโล
บาร์รับงับ บาร์รับงับ
มึงกูว่า
ทุกคนเราพามาบาร์ลับๆ Hidden ลับจริง ซ่อนแบบ ทางเข้ามาคือแบบ
เป็นบาร์ที่อยู่ใน
<laughs> มืดมาก มืดจริง
ชื่ออะไรนะ
มันอยู่ในที่พักสยามบีช
ใช่ อยู่ในที่พักสยามบีช
นี่ คือแบบทุกคนขับรถมาไม่ต้องกลัวนะ ว่ามันจะไม่มี <laughs> มันมีแต่ทางมาคือแบบว่า มืดมาก มืดเกือบทั้งทางอ่ะ มันมีไฟเป็นช่วงๆ แล้วยิ่งตอนที่ใกล้ถึงอ่ะ คือมืดสุดๆ แล้วมันต้องเข้ามาในซอยอ่ะ แต่ว่ามันมีอยู่จริงนะคะ ทุกคน มันมีอยู่จริงนะคะ ทุกคน ทุกคนปักหมุดเลยว่า Hidden นะคะ มันอยู่ตรงสยามบีชรีสอร์ท ปักว่าสยามบีชรีสอร์ทก็ได้นะคะ ดีมาก
อ๋อ แล้วก็มันไม่แพงด้วย อันนี้เท่าไหร่ เก้าสิบบาท ทุกคน มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลย ไอติมแปดสิบบาท คือแบบดีอะกับวิวทะเลยามค่ำคืนแบบนี้
เราย้ายที่นั่งนะคะ เขารู้พอดี นี่ทุกคนคือแบบเลิศอะ มาซื้อเบียร์สองขวดร้อยแปดสิบวิวคือดีเลิศ คุมบิว
ดีมากค่ะ
สวัสดียามค่ำคืนค่ะทุกคน ขณะนี้เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วนะทุกคน เรานั่งบาร์เมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูจนถึงสี่ทุ่มนะคะ แล้วก็กลับมาใช้เวลาในการเดินทางจากที่พักที่ที่นี่ที่นี่คือกับตันหน่องใช่ไหมเออจากที่พักที่นี่ไปบาร์เมื่อกี้ประมาณสามสิบนาทีนะคะ ถือว่าไกลมากสำหรับการเดินทางบนเกาะนะทุกคน แต่ว่าบรรยากาศมันดีมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ในทริปตกหมึก
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเราจะไปตกหมึกรอบบ่ายสองตอนเช้าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่นกันก่อนนะคะแล้วก็ไปตกหมึกตอนบ่ายสองเรามารอดูกันว่าเราจะได้กินอูนิได้กินอะไรนะซาซิมิ ไหมเราจะได้กินอย่างที่เขารีวิวไหมนะคะไปลุ้นกันว่าสองพันจะมีจริงไหม
สวัสดีค่ะทุกคนเช้าวันที่สองนะคะ เราจะไปถ่ายรูปที่หาดกันก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายสองเราจะไปดำน้ำนะคะ ไป
ขอขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
เติมน้ำมันค่ะ คือต้องเติมขั้นต่ำยี่สิบห้าบาท ตอนแรกเราจะเติมยี่สิบไม่ได้
เฉพาะตู้นี้เปล่าไม่รู้นะ
<laughs> เออตัวนี้ต้องเติมยี่สิบห้านะ
อ่ะเอาละ
ไป ทุกคนคะ เรามาที่หาดบางเบ้านะคะ มันอยู่ตรงที่พักสยามบีชรีสอร์ท เมื่อวานที่เราถ่ายให้ดูที่มันเป็นบาร์ลับก็คือที่นี่ หรือไม่ทุกคนก็มาพักที่นี่ก็ได้นะคะ สยามบีชรีสอร์ท แบบมันอยู่ติดทะเลแล้วก็มีบาร์ลับอันนั้นเมื่อวาน บาร์คือดี ไม่แพงด้วย ทุกคนมันดีมากหาดนี้ หาดสวยน้ำใส วิวถ่ายรูปเลิศ ก็จะเป็น feel แบบอ๋อฮะ ทุกคนมันมีปลาด้วยน้ำมันใสมาก คือปลาอยู่แบบตื้นมากนี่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 มองเห็นปลากันไหม ถ้าน้ำนิ่งคือเห็นชัดมากปลาเยอะมาก ว้าว แวะกินข้าวเติมพลัง
แล้วยกทำไมอ่ะ
ยกนี่ไง
อ๋อคุณนึกว่าหนีตัวอะไร
มันน่ากินไง ร้านอยู่ตรงออกมาจากหาดบางเบ้าแล้วก็อยู่ซ้ายมือนะคะ ไปทุกคนเราได้เวลาไปดำน้ำแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้โทรตามอ่ะ เขาบอกว่าบ่ายโมงห้าสิบให้เตรียมตัว ตอนนี้บ่ายโมงห้าสิบห้า เราก็พร้อมแล้ว นะคะ นี่ค่ะ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวเขาบอกว่าจะมีไต่เรือ ไต่เรือคืออะไรนะมึง
แต่เรือแบบ search Google เขาบอกว่าเป็นแบบ ผู้นำอยู่ในเรือ
เออ
ก็คือเหมือน feel เจ้าของเรือ
เออ ประมาณนั้นเดี๋ยวเขาเขาจะโทรมาตามเรา
จะโทรหาเรา
นะคะ แต่เขายังไม่โทรมา เดี๋ยวเราเดินออกไปรอข้างหน้าเลย ที่หน้าที่พัก ทุกคนตอนนี้บ่ายสองสิบสามแล้วอะ
สาม
เขายังไม่โทรมาตามเลยอะ ว้าวุ่นอะ ว้าวุ่นเลยอะ
เขานัดเราบ่ายโมงห้าสิบอะว่าเลยจะออกมานั่งรอข้างนอกไม่รู้เขาจะตามไหมหรือเราต้องออกมารอข้างนอกอะ
เราโทรไปหาเขาแล้ว เขาให้ไปรอตรงร้านค้า <sighs> ตอนนี้บ่ายสองโมงจะครึ่งแล้วว่า ว้าวุ่นสุดๆ เดี๋ยวไปรอร้านค้า เดินเลยไปนิดนึงค่ะเขาบอกเขาจะโทรให้ นี่นะครับเรามาขึ้นเรือแล้วนะ นี่นะคะ
มีน้ำหรืออะไรสามารถแช่ตู้ตรงนี้ได้เลย
อ๋อ ขอบคุณครับ เราได้ขึ้นเรือแล้ว ไม่ว้าวุ่นละ เมื่อกี้ว้าวุ่นสุดกลัวไม่ได้ไปมาก
คือจริงๆอ่ะเขานั่งเขาจะนั่งรอเราอยู่ตรงร้านค้าถ้าแบบถึงเวลาเราก็เดินมาได้
เออแต่ว่าก็คือเขา
แต่เราไม่รู้เรานึกว่าเขาจะโทรมา
ใช่ก็เขาบอกเขาจะโทรมาแบบมันมันเป็นคนคนละคนกันนะที่บอกอ่ะแบบเหมือน
ใช่
ติดต่อคนนี้กับอันนี้อันนี้คือที่พักเออประมาณนั้นอ่ะเพราะว่ามันเป็นทัวร์ ก็ต้องลองโทรถามดู ไปทุกคนเรา ออกเดินทางแล้ว ทุกคนเราจะได้ทั้งดำน้ำแล้วก็ได้ทั้งตกหมึกเลย นี่ทุกคนตอนนี้ตกหมึก นี่น้องสอนน้องจะตกหมึกให้ นี่ นี่แล้วเขาก็มีให้เราตกด้วย แต่เราตกไม่เป็นนะ ใจจะ
โดนละ
โดนแล้วโดนแล้ว ตีไปตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ว่าหลุดตอนที่ถ่ายเลยแหละ แล้วทุกคน
เก่งมาก
น้องเก่งมาก เย้
ได้กินหมึกแล้ว
อันที่สองแล้วทุกคน เอาใหม่นะ
อ้าวเฮียอ้าวเฮียอ้าวเฮียอ้าวอ้าวเฮียขาเลย
ได้แล้ว ได้แล้ว พี่คะ ถ้าอยากกินหอยเม่นนะคะ
อ๋อได้ครับเพราะผมมีผมมีอุปกรณ์เดี๋ยวให้พี่ผมไปงมเนาะ
ฮะ ทุกคน อ้า ไง โอ้ปลาเยอะมากมึง นี่ครับมันของเรา ของเราครับ หอยแม่ของเราแล้วนะคะ ตัวเล็กโชว์หน่อยครับโชว์ที่มือหน่อย
ไม่รู้ น้องบอก
มันกินได้เหรอคะ
ลองกินเหรอคะ
<laughs> คืออะไร
<laughs> ก็ถ้าเกิดจะลองก็เดี๋ยวจะทุบทำให้ถ้าเกิดไม่ลองก็ไม่เป็นไร
ลองค่ะ
ลองค่ะ
กินของดิบกันได้ใช่ไหม
กินได้ค่ะ
เลยที่ชื่อนะ
อาหารของเรานะคะ ท่าดา แล้วก็มีข้าวด้วย ข้าวผัด
คนละกล่อง
นี่ทุกคน
ไปใกล้ๆก่อน
นี่นะคะเราจะกินข้าวกัน
กินแล้ว
แล้วก็ จบ
ไม่ชอบเลย
อันนี้หอยอะไรนะ
หอยมาละ
ถ้าไปตรงนู้นนะ
หอยไปละ อะไรเบล